สวัสดีครับ วันนี้ผม นายกรีธาพลอุดมพงศ์ หรือว่ามะเดี่ยวสีของเพื่อนๆอยู่ที่ อ่าวฮาลอง หรือเขาเรียกว่าฮาลองเบย์ อ่าวฮาลองถ้าไม่มีธงเวียดนามก็ไม่รู้หรอกครับว่าเป็นอ่าวฮาลอง
ว่ากระบี่
นึกว่ามาเที่ยวกระบี่ วันนี้ระดับแกนนำเราอยู่ครบได้แก่ พี่ชายที่แสนดีผมทั้งสองคนคือพี่บอยพี่บอยครับ อ่าพี่บอยก็คือ
ลุงใช้ของเขา
แก่ขี้เอา
แกที่เอาอะไรไม่ใช่ แกจน
แก่จนขี้เอาบางพีอ่าเขามี แก่ใจดีสบัดกูกทมนี่
แต่จนที่เอาติดอ่างบางพี
แก่จนขี้เอาติดอ่างบางพี
เอออะไรก็กลัว
<laughs> พี่บอยอันนี้พี่เอ็กซ์นะครับเสื้อน้ำตาลเป็นพี่เอ็กซ์พี่ที่สองท่านที่เจอกันเมื่อปีที่แล้วที่ด่านที่มุกดาหาร ครบรอบหนึ่งปีกว่าๆส่วนคนนู้นเสื้อแดงข้างในนู้นกำลังเศร้าอยู่ครับ
ลุงคนนู้นครับ ลุงสาคนเศร้า
ชื่อพี่นบนะครับเศร้ามาก นบนบเบียร์ลาว คิดถึงเบียร์ลาวนะครับไม่ได้คิดถึงเมียนะครับ ส่วนคนนี้นะครับ คุณราศี แต่งงานผมไหมครับ
เด็ดเด็ด
อ้าวไอ้เหี้ยวลีลาใช่ไหมครับ
ไม่แต่งกับมึงไม่แต่งกับใครครับ
แต่กับมึงมีแต่ใครวะ
วันที่อะไรดีครับชวนเพื่อนหน่อยครับ
สิบหกครับ
วันที่อะไรชัดๆปีไหนครับ
สิบหกมีนาครับ ปีนี้ครับ
ปีที่แล้วหรือเปล่าครับ
ปีนี้
สิบหกมีนานะครับเพื่อนๆนะครับ
ครับ
วันนี้ผมมา
พรีเวดดิ้งก่อนนะครับวันนี้
พียักกิ้งครับ <laughs> ไม่ใช่พรีเวดดิ้ง ที่ เวียดนาม
ที่หาดฮาลองเบย์
บุญราศีครับบอกเพื่อนอีกครั้งนึงครับว่าเราจะแต่งงานกันวันที่
เราจะซ้ำกันอย่างเป็นทางการ
กูลงเฟซนะครับ กูลงเฟซนะครับแม่มึงไม่อายแม่กูอายครับแม่กูเล่นเฟซเป็นครับ
กูจะต้องไปเป็นทางการในวันที่สิบหก
เพื่อนๆครับ
สิบหกมีนานี้
สิบหกมีนา